ครับผมวันนี้จะมาแนะนำบทเรียนออนไลน์นะครับ เรื่อง การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีการบำบัดน้ำเสียนะครับผมวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานบทเรียนนะครับผม เมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่สมัครสมาชิกนะครับ หรือว่าเข้าสู่ระบบนะครับ กดสมัครสมาชิกก่อนเพราะว่าเรายังไม่มี สมาชิกนะครับ เรายังไม่เป็นสมาชิกเราก็กรอกไปนะครับผม กรอกไป ก็จะมี user รหัสผ่าน 1234 นะครับผม นามสกุล ชื่อนามสกุลนะครับกรอกไป ระดับชั้นนะครับม.2 ใส่ไป เลขที่1เมื่อเรากรอกเรียบร้อยนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับผม เมื่อเราสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะ ขึ้นแบบนี้นะครับ สมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้ เรากรอกไป 1 2 3 4 นะครับ เข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะขึ้นคำชี้แจงบทเรียนมาก่อนเลยนะครับผม อันดับแรกแล้วก็อ่านอ่านอ่านให้เรียบร้อย แล้วก็ ถัดไปนะครับผม วัตถุประสงค์นะครับผม เมื่อเราอ่านเสร็จเรียบร้อยเข้าสู่บทเรียนนะครับ ขั้นต่อไป ก็จะมีชื่อของเราบอก แล้วทดสอบการเรียนนะครับผม ทำไป อันนี้จะไม่ทำให้ดูนะครับกดส่งคำตอบไปนะครับได้เท่าไหร่ก็จะบอกคะแนนเรานะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เราจะ เรียนบทเรียนออนไลน์นี้ตามรูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ ก็จะมี 5 ขั้นนะครับผมขั้นที่ 1 เป็นกระตุ้นความสนใจนะครับ ก็จะมีวิดีโอกระตุ้นให้ดูนะครับผม มาดูจบก็บทเรียนถัดไปนะครับบทเรียนที่ 2 นะครับ เป็นสำรวจและค้นหานะครับผม ก็จะมี การค้นหาในหลาย ๆ รูปแบบให้เราดูนะครับมีทั้ง เนื้อหานะครับวิดีโอนะครับ อีบุ๊ก PDF นะครับเมื่อเรากดเข้าไปดูเรียบร้อย ก็กด บทเรียนถัดไปเรียบร้อย บทเรียนขั้นที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นอภิปรายและลงข้อสรุปนะครับผม ก็จะเป็นใบงานที่ 1 นะครับ ให้เราทำให้เราดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็ส่งที่นี่นะครับ นี่ ดาวน์โหลดแล้วก็ทำเซฟเป็น PDF นะครับแล้วก็มาส่งที่นี่นะครับ เมื่อเราส่งเสร็จก็กดส่งไป เมื่อเราส่งไปเรียบร้อยนะครับ ครูก็จะตรวจในหน้าแอดมินของครูนะครับ ขั้นที่ 4 ขั้นสร้าง ผลผลิต ของความเข้าใจนะครับ ก็จะเป็นใบงานที่ 2 นะครับ ถ้ายังไม่ทำก็จะขึ้นสีแดงให้อ่านสถานการณ์ปัญหานะครับ ตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บ ก็จะมีคำถามสถานการณ์ปัญหาให้ตอบนะครับ เราก็มาพิมพ์ตอบตรงนี้นะครับพิมพ์ไป ส่งคำตอบนะครับส่งคำตอบเรียบร้อยนะครับ ขั้นที่5นะครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ก็จะกามั่วไปนะครับมั่วไป จะไปทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลอกกัน ปึ๊บต่อไปได้2นะครับ ถ้าเราทำไม่ผ่านนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อเรา ทำขั้นที่5เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนนะครับให้ทำนะครับปุ๊บ เมื่อกี้ขั้นที่5นะครับ เป็นใบงานนะถ้าเราทำไม่ผ่านนะครับ มันก็จะไม่เด้งมาหน้านี้นะ ถ้าเราทำให้มันเรียบร้อยปุ๊บ จะไม่ตอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลอกกัน สมมติทำเสร็จปุ๊บส่งคำตอบ ถ้าเราตอบไม่ครบก็จะขึ้นอย่างนี้ เราก็ตอบให้มันครบนะแต่เดาไป คุณได้1ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้เลย สรุปผลการเรียนนะครับผมบททดสอบความเรียนได้1นะครับเราเรียนได้1ได้รวม2นะครับไม่ผ่านเกณฑ์นะครับผมก็ขึ้นอย่างนี้ เมื่อเราทำเสร็จก็กดเข้าไปทำแบบสอบถามความพึงพอใจ ให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ขอจบการ แนะนำการใช้งานบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ